Flower Y Channel
คุณคือรักแท้ใช่หรือเปล่า ตอนที่สิบเก้า ตอน เรียนรู้ แจ็คสันพลาต วันนี้ผมเตรียมตัวมาเดทครับ แต่คนน่ารักก็พาผมมาที่สุสาน ฟังไม่ผิดหรอกนะครับ เขาพาผมมาที่สุสาน เป็นการแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ ให้กับป๊าม้าของคนตรงหน้าได้รู้จักผม ในฐานะแฟน แอบตื่นเต้นอยู่ไม่น้อยนะครับ ที่คนน่ารักให้ความสำคัญกับผมมากขนาดนี้ มันรู้สึกดียังบอกไม่ถูกเลย ผมได้แต่ให้คำมั่นสัญญากับคนที่อยู่บนฟ้า ว่าผมจะรักและดูแลลูกชายของเขา เท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้ แต่ไม่คิดเลยว่าคุณแฟนของผมจะร้องไห้ออกมา แต่ผมเข้าใจดีนะครับว่าการมายืนมองคนที่เรารักที่สุดแบบนี้ มันรู้สึกยังไง ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เรื่องทุกอย่างที่ทำให้เราทุกข์ใจ ก็จะฉายขึ้นมาเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นาน ผมทำได้แค่นั้น แค่โอบกอดเขาไว้ ให้เขารู้สึกปลอดภัย แล้วก็อุ่นใจ หลังจากที่เรากลับมาจากสุสาน ผมก็เห็นแววตาเศร้าของคุณแฟน แล้วก็ทำให้ผมอดห่วงไม่ได้ ผมอยากเห็นรอยยิ้มของเขามากกว่า วันนี้เลยตามใจเขาหนึ่งวัน สุดท้าย มื้อเย็นก็มาจบอยู่ที่นี่แหละครับ ร้านโจ๊กร้านโปรดของคุณเขา คุณ ทานน้อยจังครับ ไม่อร่อยเหรอ คุณแฟนถามผม คงเห็นผมทานแค่ไม่กี่คำละมั้ง คือผมยังไม่หิวนะครับ คุณแฟน วันนี้ไปนอนคอนโดผมนะครับ ทำไมผมต้องไปด้วยครับ ก็ผมคิดถึง เป็นแฟนกันแล้วไม่ใช่หรือไง ถ้าไม่สบายใจ เดี๋ยวผมโทรบอกคุณฟ้าให้ก็ได้นะครับ ผมมองคนตรงหน้าอย่างอ้อนวอน ที่ชวนไป ผมไม่ได้คิดทะลึ่งหรอกนะครับ ผมก็แค่คิดถึงคุณเขา แล้วอยากอยู่ใกล้ๆ ก็ไม่ได้เจอตั้งหลายวัน ผมก็คิดถึงของผมไหม ไม่ต้องโทรก็ได้ครับ เดี๋ยวผมบอกเจ้เอง คำตอบของคนน่ารักตรงหน้าทำให้ปากผมยกยิ้มขึ้นมาอัตโนมัติ น่ารักนะครับ คุณแฟนผมเนี่ย Hi แจ็ค เสียงผู้หญิงคนหนึ่งทักผมขึ้นจากทางด้านหลัง และเสียงคุ้นๆนั่นทำให้ผมหันกลับไปมอง อ้าว อลิส มาไงเนี่ย ผมทักเธอเมื่อเห็นว่าเป็นใคร มารอทอมนะ เลยมาหาอะไรกินหน่อย ไม่คิดเลยนะว่าจะมาเจอแจ็คอยู่ที่ร้านโจ๊ก ทำไมล่ะ จะทำไมล่ะ ก็เมื่อก่อนแจ็คไม่กินโจ๊กไง เธอพูดแล้วมองมาที่ถ้วยโจ๊กของผม ลองดูก็ไม่เสียหายไม่ใช่หรอ ผมพูดพร้อมมองหน้าเธอแล้วก็ยิ้มออกมา เอริส นี่นาทีแฟนเรา ผมแนะนำคนที่นั่งอยู่ข้างๆออกไป ตอนนี้เหมือนคิดอะไรอยู่ในใจ หรือว่าเขาจะหึงผมกันนะ Oh my god จริงดิแจ็ค พอผมแนะนำจบ คุณแฟนไม่ได้พูดอะไร แค่ยิ้มให้อลิส แล้วทานโจ๊กต่อ เงียบจนผมเริ่มใจไม่ดีแล้วสิ เป็นอะไรของเขากันนะ อลิสค่ะ เป็นเพื่อนแจ็ค ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ คุณนาที ครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ คุณอลิส ว้า เสียดายจัง วันนี้ต้องไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะคะ คุณนาที บายแจ็ค อืม บาย อลิสเดินออกไปแล้ว คุณแฟนก็ยังไม่ยอมพูดอะไรกับผมอีก จนกลับมาถึงคอนโด ก็ยังเงียบอยู่ คุณแฟน เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เงียบจัง ผมถามขึ้น หลังจากที่เราเดินเข้ามาในห้อง เปล่าครับ ผมไปอาบน้ำก่อนนะครับ พูดจบ ก็เดินไปหยิบผ้าขนหนูเข้าห้องน้ำไปเลย ผมว่าต้องมีเรื่องอะไรไม่สบายใจแน่เลย เงียบผิดปกติขนาดนี้ พอคุณแฟนอาบน้ำออกมา ก็เดินมานั่งอยู่ที่โซฟา คราวนี้แหละครับ ผมต้องถามให้ได้ว่าเป็นอะไร คุณ ทำอะไรของคุณเนี่ย ผมหนัก เสียงโวยวายดังขึ้นหลังจากที่ผมเอาตัวของผมไปนั่งอยู่บนตักของคุณแฟน ถึงท่าจะดูล่อแหลมไปหน่อย แต่ก็เป็นวิธีล็อกตัวของคนตัวเล็กกว่า ไม่ให้หนีผมไปได้ บอกผมมาก่อนครับ ว่าเป็นอะไร ผมพูดพร้อมมองหน้าคนที่เอาแต่นั่งเงียบ ทั้งท่าที่ล่อแหลม และหน้าที่ห่างกันไม่ถึงเซน ผมต้องข่มอารมณ์ดิบเถื่อนของตัวเองไว้แค่ไหน เพื่อรอคำตอบจากคนตรงหน้า คือ ผมแค่คิดว่า ผมกับคุณเป็นแฟนกัน แต่ผมไม่รู้เลยว่า คุณชอบอะไร หรือไม่ชอบอะไร แต่ผู้หญิงคนนั้นกลับรู้ คุณแฟนหยุดพูด ตอนที่ผมใช้มือทั้งสองข้างขึ้นมาประคองหน้าเขาให้เงยขึ้นมามองหน้าผม แล้วพูดออกมา เมื่อรู้ว่าคนตรงหน้าคิดมากเรื่องอะไร ทำไมคิดมากขนาดนี้ครับ ผมมีเวลาให้คุณเรียนรู้ทั้งชีวิตเลยนะ ถ้าคุณต้องการ นาที ผมรักคุณนะ หยุดคิดมากได้แล้ว คุณรู้ตัวไหม ว่าคุณทำตัวน่ารักขึ้นทุกวันเนี่ย ผมหลงจนโงหัวไม่ขึ้นแล้วนะ เห็นไหม ผมก้มลงไป ใช้ริมฝีปากประกบจูบริมฝีปากบางแผ่วเบา เพื่อเป็นการปลอบประโลม ก่อนจะสอดลิ้นเข้าไปฉกชิมความหอมหวานในโพรงปากอุ่น ที่มีรสชาตินุ่มละมุน เหมือนกับมัฟฟินบลูเบอร์รี่รสเปรี้ยวอมหวาน เพิ่มความเข้มด้วยการเติมกาแฟดำ ความหวานละมุน ก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นดุดันตามแรงอารมณ์ จนเกิดเสียงแห่งความสุขสมดังขึ้นอยู่นาน คนถูกลุกล้ำยกมือขึ้นมาทุบอกแกร่งประท้วง ทำให้ผมค่อยๆถอนจูบออกมาอย่างน่าเสียดาย แต่พอมองไปยังใบหน้าขาวใสที่ขึ้นสี ก็เห็นดวงตากลมปือมองผมอย่างเซ็กซี่ นี่มันช่างยั่วยวนชะมัด ทำให้สิ่งที่หลับค่อยๆตื่นขึ้นมา ทั้งที่ก่อนหน้าพยายามจะห้ามไว้แล้ว แต่ก็ทำไม่ได้ บอกแล้วไงว่าคนนี้อยู่ใกล้ทีไร ยากที่จะหักห้ามใจได้จริงๆ คุณแฟน คือ ผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ ผมรีบลุกออกจากตักคนตัวเล็กกว่า มานั่งอยู่ที่โซฟาฝั่งตรงข้าม พร้อมพยายามหักห้ามใจเอาไว้ ทำไมล่ะครับ เราเป็นแฟนกันแล้วไม่ใช่เหรอ ก็ผมสัญญากับคุณแล้วไง ว่าผมจะไม่ทำอะไร แล้ว ถ้าผมยอมล่ะครับ คุณคิดว่า คุณทรมานขนาดนั้น ผมเองจะไม่รู้สึกอะไรเลยหรือไง ผมน่ะ ไม่ได้เสื่อมสมรรถภาพนะครับ งั้นแสดงว่า ครับ แต่ คุณจะทำเบาๆใช่ไหม ครับ ผมจะทำเบาๆ ยอมหมดละครับนาทีนี้ ไม่รอรี รีบลุกขึ้นไปคร่อมร่างคนที่นั่งอยู่ทันทีที่ได้รับอนุญาต ผมประกบริมฝีปากลงไปยังริมฝีปากบางอีกครั้ง ใช้มือสอดเข้าสัมผัสผิวเนียนลื่นมือที่อยู่ใต้เสื้อเชิ้ตตัวใหญ่ เลื่อนใบหน้าของผมลงไปสูดดมกลิ่นหอมหวานอ่อนๆจากซอกคอขาว ปลนเปื้อคนใต้ร่างจนบิดเร้าไปมา ยิ่งเพิ่มแรงปรารถนาในกาย ปลุกสัญชาตญาณดิบเถื่อนที่ซ่อนไว้ จนเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่ถูกถอดทิ้งไปแบบไม่ใยดี ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับห้วงอารมณ์ เสพสมแรงใคร่ไปตามแรงใจปรารถนา จนร่างที่มีผิวขาวเนียนละเอียดก่อนหน้า เกิดเป็นรอยแดงช้ำขึ้นมาหลายรอย ยิ่งใบหน้าเรียวเหเก ยิ่งน่าเสน่หา ร่างที่โอนอ่อนผ่อนตาม ก็ยิ่งเพิ่มไฟราคะ ยากที่จะดึงสติกลับมาได้แล้วตอนนี้ ยิ่งได้ลูบไล้สัมผัส ก็ยิ่งทำให้ผมคลั่ง ยิ่งได้ยินเสียงร้องหวานหู ก็ยิ่งทำให้ผมอยากครอบครอง เสียงกริ่งหน้าบ้านดังขึ้น ยากที่จะหยุดความต้องการได้ มือของผมยังคงลูบไล้บนผิวขาวเนียนละเอียดลื่นมือนั่น แต่คนใต้ร่างก็พูดออกมาให้ผมได้สติ คุณ มีคนมา ไม่ใช่ห้องเรา แต่ทว่าผมยังไม่ยอมหยุดการกระทำ ซ้ำยังจูบซับลงไปยังอกเนียนอีกครั้ง จนคนใต้ร่างเผลอร้องออกมา คุณ ห้องเรา ผมมั่นใจ แววตากลมโตมองมาที่ผมเหมือนออกคำสั่ง ทั้งที่ไม่ได้พูดอะไรสักคำผมก็รับรู้ได้ แล้วจะทำยังไงได้ล่ะครับ ผมก็ต้องพยายามหักห้ามใจ ผละตัวลุกออกจากร่างที่น่าหลงใหลเดินไปยังประตูตามที่คุณเธอต้องการ แม่ง ผมสะทบออกมา อยากเอาไม้หน้าสามไปฟาดหัวมัน ใครกันมากดกริ่งหน้าบ้านผมวะ ถ้าไม่มีธุระอะไรสำคัญ พอจะเอาเลือดหัวมันออกเลยคอยดู อุตส่าห์มีโอกาสแล้วเชียว อารมณ์ก็ค้าง หงุดหงิดโว้ย ผมรีบไปเปิดประตูแบบไม่สบอารมณ์เท่าไหร่ ไหน ขอดูหน้ามันหน่อยสิ ว่าสมควรโดนไม้หน้าสามหรือสมควรโดนปืนผมดี แต่พอผมเปิดประตูเท่านั้นแหละครับ ป๊า ทำอะไรอยู่เจ้าลูกชาย กว่าจะมาเปิดได้ ป๊ายืนรอจนขาแข็งแล้วเนี่ย พอพูดจบ ก็เดินเข้าห้องไปเลยครับ ป๊า มาไงเนี่ย ป๊า มาตอนนี้ไม่ได้นะ คือ มันไม่ได้อ่ะ ไม่ยอม โอ้ย นี่ไม่รู้จะสงสารใครดี คนอ่านหรือว่าไอพี่คะ ค้างค่ะ ค้าง ค้างไม่ต่างกัน เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย กับตอนที่สิบเก้า ใกล้จะจบแล้วนะคะทุกคน ถ้าอยากอ่านแบบเต็มๆยังไงในอีบุ๊กมีนะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง แต่ก่อนอื่น ใครชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดตอนต่อไป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับตอนที่ยี่สิบ ส่วนคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ